อันนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ก็คือ มันจะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับแล้วมันก็จะวิ่ง รูปมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงประมาณ 7-8 นาทีนะครับเนี่ยครับ มันก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับ มันก็จะมีฐานนะครับ ฐานตั้งหรือถ้าเราไม่ตั้งนะครับ ไปหาติด ขอบกำแพงก็ได้นะครับ ตั้งตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่หลุดนะครับ ตอนนี้ก็ไม่หลุดนะครับ ฐานเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีฐานให้ตั้งนะครับ หรือจะไปหาวิธีติดกำแพงพวกนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ หรือจะวางแนวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ น่ารักดีครับ แนวดีครับนะครับ พวกนี้มันเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ ออกมาได้ เราก็ติดไว้ นะครับ